สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆ มากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP
ไป
กี้
กด
เมื่อกี้ว่าจะเก็บไอเมย์แต่
เตะ
เอาไว้เกอร์ก่อนดีกว่าเกอร์พูดได้
ใครใครเป็นรอบพูดไม่ทัน อีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่จะได้เป็น เมื่อไหร่จะได้เป็นคนไม่ดีกับเขาเนี่ยเฮ้ย
เซนเป็นสูงฮะ
เฮ้ยฮะอะไรนะสูงฮะ
เอ้ย อย่านะอย่านะอย่านะ
ฮะฮะฮะหืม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 
อย่าเอ้ยเอ้ย
หืมหืมหืม
พี่
ทำอะไรกันทำ
พี่พูดอย่างนั้นนะให้คนอื่นได้ยินเน่ะเป็นจริงๆหรือเปล่านะ
พี่ไม่ได้เป็นถ้าพี่เป็น
ทำตัวน่าสงสัยยังเลยพี่
พี่ฆ่าเบิร์ดไปแล้วพี่จะเก็บไว้ทำไมเนี่ย
ว่าพี่ซื้อใจหรือเปล่าพี่พี่ซื้อใจผมหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ซื้อใจ ไม่พี่ไม่ได้ซื้อ
มันเชื่อใจได้ปะเนี่ย
โอ้พี่
อะไรอะ
พี่ระดับนี้แล้ว พี่ว่าเมย์
ระดับพี่อันตราย
พี่บูม พี่บูมอยู่กับเบิร์ด
ฮะ
ผมดูคลิปพี่มาแล้วพี่น่ะอันตราย
พี่ พี่ไม่อันตรายหรอกพี่เป็นคนที่เชื่อใจได้ เราเป็นคนดี
เราไม่ใช่นะเราไม่ใช่โอเค
ใช่เราเป็นคนดีเราต้องอยู่ด้วยกัน
เราเป็นคนดีเราเราต้อง
ก็วางให้มัน ให้วางให้มันเหมือนอะกันเฉยๆอะ
อ๋อ
มาเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอเค
เมย์เปล่าเนี่ยเมเนียน
พี่บูมเรา
เนียนอะไรพี่
เนียนพูดแบบจะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะฟักไข่เหรอ
อ๋อนี่ฟักไข่
เสร็จจริงๆป่ะเห็นนะ เสร็จจริงๆไม่ใช่
ฟักไงอ่ะทำไม่เป็นกดสีเขียวสีแดง
ร้อยยี่สิบสาม
ก็
อ๋อต้อง
ก็ปิดปิดแล้วมันก็มีเขาดาวพอเขาดาวจบก็เปิด
อ๋อปิดไว้ อ๋อ
ถ้าเกิดนี่ไข่จะสุกไหมวะอยากรู้จังเลย
สุกมันจะแดง
ปุ๊บได้แล้วนี่
แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องทำใหม่อย่างนี้เหรอ
ใช่
เวลาได้เวลากดได้มันจะเป็นเสียงตึงดึงด้วยนะ
ใช่
ใช่ตอน
เสียงพอดี
ควจบ
โอ้โอเค
ปิดประตูจะทำประตูให้มันใหญ่กว่านี้ก็ไม่
พี่บูมเป็นผู้บริสุทธิ์
ใช่
ได้เนาะ
สุดยอด
พี่บอกแล้วพี่เชื่อใจได้พี่ไม่เหมือนใครบางคน
แต่ว่าผมอะพี่
อ้าว โอเค
พูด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 ให้ระแวงเลยไม่มีอะไรหรอก
พี่ว่าเบิร์ดไม่ใช่นะพี่พี่ดูคนพี่ว่าพี่ดูคนถูก
พี่ พี่มีคนวิ่งขึ้นไปข้างบนสีแดงๆลงไปข้างล่างอาจจะมีเจอศพอาจจะเจอศพก็ได้นะ
ไปลงไปดู
อาจจะมีคนเพิ่งโดนฆ่าเออ
เข้า quest ไม่ได้อ่ะ เข้า quest เข้า
นี่นี่นี่
quest เข้า quest ไม่ได้อ่ะ
ฮะอะไร
เออห้องเดียวกันเลย
ไปแล้ว
อะไรอะไร
ผมเอาคีย์การ์ดไป
เฟซผมอยู่นี่พี่ อะไร
ฮะ มีคนปิดไฟอ่ะ พี่ทำด้วย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูให้คนหนึ่งดีกว่า
ผมเสร็จละเอาเลยเอาเลยพี่อ่ะเอาเลย
อ่ะตาพี่
ทำทำทำ
ไม่ใช่ว่าพี่ทำนี่
ใช่พี่ผมมาถือมีดอยู่ข้างหลังพี่เสมอแหละ
โอเคไป
แต่ที่ทีมพี่นะไม่ใช่มีดหรอกนะ
มันคืออะไร
เฟซเหรอโอเค
quest quest
ฮะโอเค
ไม่พี่ถามว่าไม่ใช่มีดมันคืออะไร
มัน มันมันคืออาวุธอันยาวใช่
ดุนดุน
เนี่ยเห็นปะที่ที่ที่หางเป็ดอะที่ที่ตูดเป็ดอะนั่นแหละ ผมผมผมหนีบไปข้างหลัง
โอ้โห เฮ้ยหลุดอ่า
หลุดเหรอ
เฮ้ยพี่ไม่หลุด
เกม
เกมพี่หลุดมั้ง
พี่ชาย
เนี่ย เดี๋ยวมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ทำไมร่างสลายไป อย่างนั้น
Welcome back
หลุดหลุดหลุดเน็ตหลุด
โอ้โห กำลังอุตส่าห์แบบโอ้เจอคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้แล้ว สลายไปต่อหน้าเลย
เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่ตาหน้าเอาใหม่
ตาตาหน้าจะเหมือนเดิมไหมอ่ะ
พี่ยังเชื่อใจได้เสมอกับน้องๆใช่
ใช่เหรอ
ไม่ผมคนนึงที่ไม่เชื่อใจพี่
คนเรามันเชื่อตาได้เกมต่อเกมแล้วนะพี่เชื่อใจน่ะ
ใครไอ้ปอเติร์ด
ใครมันตดวะเนี่ยไปขี้เยอะ เอาว่ะรอบนี้ เราไป เราไปเก็บ เก็บภารกิจก่อนภารกิจอยู่ไหนเนี่ยอืม ล่างนี้ อ่าศูนย์สองสี่สอง ปิดไมค์ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวหลุด ขึ้นไปห้องนี้ ศูนย์แปดหกสี่
ตะโกนนั้นมีหนึ่งเดียว
เฮ้ยอย่าอย่า ไทเกอร์ พี่เชื่อใจไทเกอร์นะ
ใครวะเนี่ยอุ้ยเนี่ยตกใจ จ้า
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
พี่ทำอย่างนี้ดิพี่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  พี่
อะไร
ใคร
กลัวอะไรเนี่ย ใครใครเนี่ยเอ่อเมทิล่าเนี่ยเมทิล่าคือใคร
เช็คก่อน เช็คก่อนดู
ใครเนี่ยฮัลโหลชื่อ
พี่แบงค์ไงพี่
อ่าเปลี่ยนชื่อเหรอ โอเค
ก็พูดป่าเลยนะ
พี่ไปทำภารกิจอืม
ผมไปปิดก๊อกน้ำก่อนด้วยก๊อกน้ำผมเปิดทิ้งไว้
เงียบ เงียบเงียบขนาดนี้มีคนตายแล้วมั้งเนี่ยเอาจริง
นั่นน่ะสิ
อืม
ไอ้กับเหมือนเหมือนเป็นรู้ที่ผมเพียวค่ะ
จะระแวงพี่ทำไมหึอะไร
บูม กล้องกล้องวงจรมันใช้ไม่ได้เหรอ
ไหน ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลผมโดนตา
พี่พี่เอ้ยแบงค์ พี่จะตามแบงค์แล้วกัน แบงค์เป็นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
สวัสดีทุกท่าน
ทำไมเบิร์ดพุ่งมาอย่างเงี้ย
ผมเดินมาทำแทร็กนะพี่ จะไปดูด้วยกันไหม
ได้ อ้าวหาย ใครตายอ้าว
ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้เลย
ไทเกอร์
รู้ใช่ไหมเมย์ว่ากดแต่ต้องมีเหตุผลเมื่อกี้กำลังยืนกำลังเรียงกล่องอยู่นะเมย์
เหลือ เหลือ
หึ
ฮะ
เจอศพตรงไหนเมย์
ไม่เจอในห้อง Security ตรงคอมอินเตอร์คอมเลยอ่ะ
กำลังเรียงกล่องแล้วมันยากไหม
ก่อนที่เขาจะตายอ่ะ เขาก็แบบว่าเป่าประกาศในอินเตอร์คอมว่าเขากำลังจะตาย
บูมบอก
พี่
พูดเลย
บอกว่าบูมเป็นคนฆ่า
บูมเป็นคนฆ่า
เออ
ได้ยินใช่ปะ
ฮะ
เออบอกว่าบูมเป็นคนฆ่า
ไม่ไม่
ฮัลโหล
พี่บูม
เดี๋ยวนะ
บูมเป็นคนฆ่า
อยู่กับพี่แบงค์ข้างล่าง
ผมก็อยู่
คนที่เดินไปทางนั้นคนเดียวมีแต่
จริงเหรอ
พี่ออส
ก็เห็นว่าจะรวมหัวอะไรเห็นแบงค์บอกอะ
เบิร์ดเปล่า
พอเฮ้อะอย่าแกล้งพี่เลยพี่ให้พี่ได้เดินบ้าง
พี่จะคิดบอกว่าพี่มองไม่เห็นใครนะพี่อยู่คนเดียวเลย
ไม่รู้เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนออกมาจากห้องที่เกอร์มันตาย
ทำไมทำไมดูเหมือนอยากจะโหวตผมจังเนี่ยฮะ
พี่จะคิดก่อน
ผมผม skip แล้วกัน
ไม่รู้เมื่อ
ไม่โหวตใคร
สงสัยพี่ออสว่ะ
กี้มองสีไม่ทันมองสีไม่ทันว่าใคร
ฮะแบงค์
เนี่ยโยนใส่พี่ทุกตาเลย
เฮ้ยเบิร์ด เฮ้ยพี่พี่ยังไม่ทำอะไรเบิร์ดเลยนะ
ผมเอ้า พี่เดินไปทางนั้นน่ะแต่สองคนนี้เขาอยู่ตรงนี้กับผมอ่ะ
ไปเมย์
อยู่คนละอยู่คนละโซน
แน่นอน
เม
กันด้วย
ว่าเมย์
ย์หรือเปล่าเมย์หรือเปล่า
ไม่ใช่ ก็ก็บอกว่าวิบูมค่ะ
เมย์
โอ้โหสาม
พี่พี่พี่ได้ยินว่าเบิร์ดเบิร์ดบอกว่าพี่ทำงานดีจังอะไรแค่นั้นเองอ่ะ
เขาพูดตอนไหน อืม
ไปทำงานต่อ
ไปพี่ งานพี่อยู่ไหน ผมต้องไปทำงานตรงนี้ ด้านขวา
เราอยู่ไหนเนี่ย
งานงานของเรา
ใครอยู่ข้าง
เอ๊ะ
อย่าทำผมนะเอ้ยพี่อยู่ด้วยกันสามคนดีละ
ผมเห็นสองคนอ๋อ
เต้ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยเต้
อุ้ยผม
เกอร์มาหาพี่ที่อินเตอร์คอม
หืม
เฮ้ยเกเกอร์มันตายแล้วอ่ะ
เอ้าแสดงว่าเมย์เห็นผีเหรอ เมย์เห็นผีแน่ๆเลย แบงค์ฮัลโหลทำอะไร
ผมกำลังเรียงกล่องนะพี่เมื่อกี้ผมจะเรียงเสร็จแล้ว
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เกอร์อะไรนะเมย์ว่าเกอร์มาหาเกอร์เกอร์มาหาเมย์เหรอ
เมย์น่าจะเป็นคนเห็นผีป่ะพี่
อ๋อ พี่ออสทำอะไร ยืนนิ่ง พี่ พี่ออส พี่ออสตื่น ฮัลโหล ฮัลโหล
เต้
ไม่ไม่พี่เมย์ก็พี่ออสอ่ะ
ไม่ไม่ผมเฝ้าพี่ออสอยู่ด้านล่างพี่ออสเหมือนเขาหลุดอ่ะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเขาไม่พูดเนี่ย
ใช่เหรอ
จริงๆผมเฝ้าผมสาบานเลยผมเฝ้าพี่ออสอยู่ด้านล่างจริง
ใช่เหรอถ้าพี่พูดโกหกพี่ต้องเต้นให้เราดูนะ
ๆโอ้โห พี่ไม่เคยโกหกน้องอยู่แล้วเชื่อใจพี่ได้ <coughs> หรือเมย์ เมย์หรือเปล่า
พี่ก็บอกมาดิ
ไทเกอร์บอกว่า
พี่เมย์
ไม่
ไทเกอร์บอก
เมย์เห็นผีไม่เมย์เห็นผี
ไม่ เมย์อาจจะพูดแบบว่า
เมย์เห็นผี
แสดงตัวตนก็ได้เมย์ อ่ะงั้นพี่ skip ก่อนแล้วกันไม่เห็นตัว
ยังไงพี่
หรือว่าเบิร์ดปะ
เบิร์ดอะไรเหรอเบิร์ดเป็ดธรรมดาทำ quest เสร็จแล้วด้วยเนี่ย
พี่ไม่เคยเห็นเบิร์ดสักทีอ่ะ
อืม
เอ้า ก็ผมนั่งทำ quest อยู่เดินตามแม่เดินตามแม่
มีแต่
quest ผมเสร็จแล้วเดินตามก็ได้หรือผมให้เดินให้ผมเดินตามตามใครแม่
อืม
ตามพี่ก็ได้ไปด้วยกัน
อ่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดผมตายอ่ะ
โอ้พี่เชื่อใจได้ตลอด กี่ตาแล้วที่พี่เป็นคนน่ะ
นี่ไงเขาส่องไป
ฮะเพิ่งมาเมื่อกี้ไปดู
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าพี่ออสหลุดเชื่อผมเนี่ยผมยืน
ไม่มา
พี่เมย์
เฝ้าพี่ออส
เขาบอกเขาเพิ่งมาฮะ
พี่เมย์ พี่เมย์
พี่สคริปต์ไป
ไม่ใช่พี่เห็นผีจริงๆผีเขาพาพี่ไปหาศพเต้
ผมว่าเมย์อะ แต่รอบนี้ skip ก่อนแล้วกันเมย์อะชอบโยน
ไม่ใช่
เมย์เป็นโดโด้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่เป็นเห็นผี
เมย์ทำตัวมีพิรุธ
แต่ฆ่าคนเห็นผีไปแล้วก็ได้นะเนี่ย เออเฮ้ยอ้าวโอเคขอบคุณที่พี่พูดแบบนี้ดีมากเป็นการพิสูจน์ตัวเองพี่ผมโกหกผมเลยอีกทักหนึ่งมาเป็นเพื่อนหน่อย
อืม อืมโอเค
จริงๆมันจะเสร็จแล้วแหละแต่พี่เมย์แกไอ้นี่ก่อน พี่เมย์ไหม
พี่ หึ
คิดว่าพี่เมย์ไหม
พี่ก็ว่าเมย์แหละหรือว่าเมย์อาจจะเป็นโดโด้วะแต่ว่าพี่ออสหลุดจริงๆพี่ออสน่าจะ
คนตายนะ
หรือพี่ออสแกแกยืนอึ้งหรือเขาเป็นฆาตกรแต่เขายืนนิ่ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ไม่ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขายืนนิ่งเขาจะไอ้นี่ได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมแท็กผมงอกวะมันงอกมีสองแท็กอ่ะ
เฮ้ยมันให้ไปปิดอะไรไฟเนี่ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ฮัลโหล
ผมเอง
ใครอ่ะ
มาซ่อม
โอเค มาซ่อมซ่อมสิซ่อมสิ
อ่ะพี่ออสหายอีกแล้ว
ซ่อมสิซ่อมสิ
ซ่อมอยู่นี่ไง
มันต้องเป็นสีเหลืองหมดอ้าว
โอเค เยียบ
หรือฆาตกรกับ เอ เอฟ เค วะ
แป๊บหนึ่งนะ
นั่นน่ะสิ
ฆ่าคนละ เอ เอฟ เค อ่ะ
พี่ออสอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
เล็บชิป
นายอ่ะพี่อ่ะแป๊บนึงนะผมมีแท็กงอกมาอีกสอง
อ๋อ มันมีมันมีรู้สึกว่ามันมีวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งที่พยายามที่จะบอกเมย์อะไรสักอย่างอ่ะ
พี่ออส
วิญญาณสักอย่าง เขาเขาได้
โอ้ไกลเลย
เขาได้เขาได้
ไปเราเดี๋ยวผมไปทำภารกิจนะมีอีกอันนึงอะ
ผมเหลือ
หรือจะไปกับพี่
เออมีมีแท็กผมไป ผมมีแท็กงอกมาไกลมากเลยตรงนู้นเลยอะ
ตรงไหนอะ
ตรงตรงห้อง
ขวาสุดเหรอ
หรือเปล่าวะ
อ้าว
เออ อะไรวะ
กดทำไมอะ
เออ
มีอะไร
บอกว่าเมย์เห็นผี
ฮะ
แล้ว
เห็นใครผีใคร
ผีอ่ะเขาจะชอบตามฆาตกรใช่ไหมเพื่อที่จะดูว่าฆาตกรจะฆ่าใครต่อ
ไปเป็นฆาตกรบูมเหรอ
แล้วคนที่เขาฆ่าแล้วคนแล้วคนที่เขาตามเนี่ย ก็คือพายุน้อยของเรานี่เอง
อ่ะพี่อีกแล้วก็ก็ก็สามก็สามก็ทั้งหมดอะบอกว่าจะรวมหัวแกล้งพี่อะตอนนั้นพี่จำได้
เฮ้ย ใช่เหรอ
อะไร
แบงค์แบงค์เฉลยอะ
พี่พี่ไม่เห็น
เกือบ
ฮะ รวมหัวอะไร
หรือว่า อ่ะผมผมไม่รู้อะจะจะโหวตผมก็ได้นะแต่ผมไม่โหวตใคร
แบบพี่พี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่เห็น
ถ้าผมฆ่าผมฆ่านานแล้ว
พี่บูพี่เสียใจผมแล้วเนี่ยผมกลัวว่ะ
โอ้
ไม่งั้นเมย์ก็โดนผีหลอก
ไม่รู้อะ
ผมผมมาคลิปแล้วกันนะ
เมย์พูดเรื่องผี
<laughs> แหละ
ไม่กล้าว่ะ
บ่อยเกินไปอะเมย์น่าจะ หรือเปล่าเมย์
ฮะ
ผีหลอกไงพี่ผีหลอกน่ะ
เมย์หรือเปล่า
ไม่ใช่ทำไมไม่มีใครเชื่อเมย์สักตาเลย
ผีอาจจะเป็นโดโด้ก็ได้นะ
พี่ออสหายไปไหนคนเดียว
อ่ะ
ผีอาจจะเป็นโดโด้ก็ได้นะ
ไม่มีใครเชื่อเมย์สักตาเลย
ผมว่าเมย์ไม่ไม่ผีก็โดโดอะ
ตั้งแต่ตา
เราต้องฆ่าเมย์แล้ววะ ต้องฆ่าเมย์แล้ววะ ดับไฟอีกรอบดูดิ แล้วก็แซงไปซ่อมไฟ
มีใครตายยัง
ไม่รู้อ่ะ
มีใครตายยัง
กำลังมาซ่อมไฟเนี่ย
ตายกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
มันต้องเป็นสีเหลืองอ่ะ
โอ้ย
ใช่ ทำไมพี่พี่เมย์มาแล้วทำไมพี่ยืนอยู่กลางห้องอะ
พี่เพิ่งมาถึง
แต่พี่ยืนอยู่เฉยๆนะ
ทำไมไม่มีใครซ่อมไฟเลย
ก็ซ่อมนี่มันทำยังไงเนี่ยพี่ทำเป็นสีเหลืองหมดแล้วมันไม่ติดอ่ะ
ผมผมทำเองก็ได้มา
ผมทำไม่เป็น
ไม่พี่มันต้องกดข้างล่างด้วยถ้าเกิดเสร็จแล้วอ่ะ
ข้างล่างตัวไหนไม่เห็นอ่าทำทำทำ
ข้างล่างที่เป็นสีแดงสุดท้ายอ่ะ เออไม่ใช่นี่หว่า
ค่ะ ปุ่มค่ะ
ตามอ่ะ quest ผมเสร็จแล้ว quest ผมเสร็จแล้ว quest ผมเสร็จแล้ว
ไม่เหลืออันนี้ reset คอม
มันโดโด้ก็มาทำ quest อยู่ดีอ่ะทำไงได้บ้าง
ใครเป็นโดโดเมย์เมย์แหละโดโดอ่ะ
นั่นน่ะสิหรือจะเอาโดโดออก
เราคงต้องเอาโดโด้ออก
อะไร เมย์ก็บอกว่าเมย์เห็นผี
แล้วโดโดคือใคร
ไม่รู้โดโดอาจจะตายไปแล้วก็ได้
โดโด้อาจจะ อาจจะเดี้ยงไปแล้วก็ได้
แล้วพี่ออสไปไหนไม่เห็นเขาสักทีอ่ะ
โอเคคอมเปิด
แต่เขาไม่เมื่อกี้ผมเจอเขาเขาไม่ได้
ดูกล้องดิ
เอ เอฟ เค นะเขาไปไหนก็ไม่รู้อะ
ไม่ใช่ว่าเขาทำภารกิจ
อะไรวะเนี่ย
ไปหาพี่ออสดีกว่า
คือ แต่โดโด แต่โดโด้เขา เขาก็ไม่ทำ quest อยู่ดีเราจะชนะยังไงอะ
ลืม
สูตรเดิมหรือเปล่า
ผี
แต่ไม่ใช่พี่นะพี่ไม่ใช่โดโดพี่เป็นคน ปกติบริสุทธิ์เหมือนเดิม
ผี
น่ากลัว
ผีตามใครเนี่ยตกลง อืม
รอบนี้ยากไปพี่ออสน่าจะมุดท่ออยู่เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
เบิร์ดตัวหนึ่ง
ผมว่าพี่ออส
ผีใครตามผมอ่ะ
ผีตามใครอ่ะ
พี่ออสมุดท่อแน่เลยเนี่ย
เออเป็นไปได้
เออไปไป
ผีสามตัวนี่เขาก็ตามทุกคนเลย
เขาก็เวียนว่ายอยู่รอบๆอยู่รอบๆเราตัว
ตามคนละตัว เออเมย์เมย์เคยดูยูทูบเบอร์คนหนึ่งอ่ะเขาเขาทำตรงนี้อ่ะ เขาล็อกคนในห้องนี้ใช่ปะแล้วเขาก็ออกท่อไปแล้วมันก็มีศพอยู่ข้างนอก
อืม
ไหนนี่
ไม่รู้เขาทำยังไง ไม่ไม่
เอา
ไม่นะ ให้ตายเถอะ
มันปิดแล้วออกไงเนี่ย
เฮ้ยเขาจะทิปเป็นคิว
พี่ลงท่อดิพี่ลงท่อเลย
หืม กดอะไรอะ
ประตูมันจะไม่เปิดเนาะใช่ไหม
ลงได้เหรอ
ใครล็อกเราอ่ะ
พี่ออสหาเราไม่เจอหรือเปล่า
อ้าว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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปไหนอะเราไปไหนดีอะ
มันต้องคนใกล้ตัวดิถึงจะล็อกได้อะ
เราจะ ใช่ไหม
อืม อืม อืม
ไปทางไหนดี
อืม
ไปรอไปรอตรงห้อง security ไหม
เว้นตั้งแต่พี่ออสตอนนั้นน่ะ
ไป ไป
เหรอ
เราต้องรีบจบมันตอนนี้ไป
แต่แต่อยู่ในท่อมันมันกดได้หรือเปล่า
ไปไปกดปุ่มไปกดปุ่ม
อืม จริงๆเราก็กดได้นะ
เอ๊ะปุ่มมันอีกด้านหนึ่งโทษเถอะ <laughs> ปุ่มมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ย เอาจริงๆเราก็กดจริงๆเรากดได้นะพี่เมย์เพราะว่าเราเหลือเป็นเป็ดธรรมดาสองตัวถูกไหม
กดอะไร
พี่ออสตายหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่เห็นเลย
ไม่รู้ว่าโดโด นี่ไงปุ่ม
อ่ะกดดิ
ถ้า ถ้าถ้าเราโหวตเออว่ะถ้าโหวตโดนโดโดเราก็แพ้เลยถ้าเกิดโดนโหวต
กดไม่ได้แล้วอ่ะ
เหมือนกับว่าที่เรากดเมื่อกี้มันจะตัดเสียงเนี่ย ตอนนี้หาท่อด่วนเลย ท่ออยู่ไหนท่ออยู่ไหน ท่ออยู่ไหน โอเค <laughs> ฮัลโหลอ้าวเมย์ตายเหรอ
เออไม่เป็นไรตายอ่ะ พี่อบไข่อยู่ไม่รู้เรื่อง
ผมไม่เห็นว่าพี่สักทีอะ
พี่บูม
อะไร พี่ก็แยก
ทำไมพี่ทำอย่างนี้
พี่แยกออกมาจากเราเมื่อกี้อะเบิร์ดเหรอ
ไม่พี่บูมมันเหลือแค่พี่แล้วเว้ยคนที่จะปิดประตูในระยะนั้นได้และขังพวกเราไว้ในขณะที่พี่เมย์เล่าเรื่องพวกนั้นพอดี มันก็เหลือแต่พี่นั่นแหละพี่จะทำให้พวกผมกลัว
เอ้า ฆาตกรมัน ฆาตกรปิดได้ทั่ว map เนี่ยเหรอ
ปิดได้ทั่วแมปแต่ฆาตกรไม่เห็น player พี่
เบิร์ดจะใส่ร้ายพี่ทำไม
พี่พี่ออสอาจจะเป็นอาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นโดโด้นะพี่แต่ว่าแต่ว่าพี่บูมน่ะจะเป็นเว้ย
เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดเบิร์ดซื้อใจพี่เหรอ ฮะ
ตัวใครอ่ะ
ถ้างั้นก็โหวตพี่แต่ผมจะ skip
พี่จะให้พี่จะให้ใครชนะระหว่างเป็ดกับฆาตกรเอ้ยไอ้ฆาตกรกับห่านพี่
ใครอ่ะ
ผมว่าเบิร์ดอะเบิร์ดอยู่กับเมย์ตลอดแล้วผมแยกออกมาทับ
เบิร์ดเหรอ
เออแล้วผมแยกออกมา ล่าสุดผมเห็นเบิร์ดอยู่กับเมย์แล้วผมก็แยกออกมา
ยังไงพี่ก็แพ้พี่โดโด้มันแพ้ไปแล้วพี่จะช่วยใคร
ใครคือโดโด
พี่ว่า เบิร์ดเปล่าวะ
พี่ออสไงพี่ออสแน่นอน
พี่ต้องเลือกแล้วพี่
เบิร์ดแน่เลยเบิร์ดเบิร์ด
พี่ต้องเลือกกันแหละ นั่นไง เลือกผมซะงั้น คิดว่าเป็นผมซะงั้น <laughs>
ว่าแล้ว ไอ้พี่ออสกับพี่บูมห่วง
อ่าไม่
ก็บอกแล้วพี่
ชู้กันนะ
ผมไม่
ผมบอกพี่แล้วพี่จะเลือกใครพี่ออส
ผมไม่ได้ผมไม่ได้คุยกับพี่ออสนะเมื่อกี้อ่ะไม่ได้คุยกันเลย
ไอ้พี่ออสด้วยแกอะไรก็ไม่รู้เอออ๋อ
จริงๆเย
ไม่มีใครเชื่อเมย์อ่ะสองตาแล้วนะ
้ แล้วแล้วเมย์กับเมย์กับเบิร์ดเนี่ยอยู่ติดกัน
ไม่พี่ผมก็เริ่ม
ผมก็เลย
เลยอ่ะฆ่าโคตรยากอะ
ผมก็เริ่มเชื่อพี่ตั้งแต่ตอนที่เราโดนขังด้วยกันนั่นแหละพี่
พี่อ่ะพี่
ผมอุตส่าห์ประกาศผมอุตส่าห์ประกาศแต่ผมเสียงหายก่อนอะ
พี่ ตั้งแต่เมย์โยนให้พี่รอบที่สองอ่ะพี่คิดในใจพี่ต้องพี่ต้องฆ่า
ใช่อุตส่าห์จะ
พี่ต้องฆ่าเมย์ก่อนเพื่อน
แต่ผมโดนก่อนไงพี่เศร้าอ่ะพี่
แต่เมย์อยู่กับเบิร์ดไง
ผมเศร้าอ่ะผมโดนก่อนไม่ได้เล่นเลยพี่
สมหน้า
อะไรพี่ผมก็เลยประกาศเลยพี่ผมก็เลยจะพูดว่าถ้าผมตายเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ตายแล้ว
หลุดหลุดได้หลุดชื่อพี่ออกไปไหม
เออ
ที่ยังพูดไม่เสร็จพี่ผมตายก่อนเลย
แล้วแล้วแล้ว
ผมว่า ผมกำลังจะตาย
แล้วพี่ ไม่ไม่ไม่พูดพูดได้ยินทุกคนได้ยินว่าเป็นพี่บูมไหม
ใช่ได้ยิน
ใช่เหรอ
อ่ะ
แล้วก็ไม่
ใช่
แล้วทำไม
เชื่อกัน
ใช่
ไม่เลือกพี่อ่ะ
ดีจริง เออ
ก็เมย์ก็บอกไปแล้วอ่ะ
ไม่คือ
ไว้
ไม่พี่อยู่กับพี่แบงค์ได้ยังไงวะตรงนั้นน่ะในเมื่อพี่พี่พี่ฆ่าไทเกอร์โคตรไกลเลย
ไว้ตายแล้ว
อุตส่าห์เสียงหลักฐานออกมาชัดเจนไม่โหวตกัน
ท่อปะมุด มุด
ที่หมดแล้ว
มุดท่อมาปะ น่าจะมุดท่อ
ได้ไงวะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดจริงๆอุตส่าห์หลักฐานบอกว่าหลักฐานมัดตัวออกมาอย่างดีให้ก็ไม่โหวตกัน
ท่อมาปะ ไม่ไม่
คนอย่างพี่นะมันตายยากอยู่แล้ว
คือเห็นคนเดินออก เห็นคนเดินออกจากห้องเหมือนกันไม่รู้สีอะไร
ไม่ก็ พี่พี่บูมแกอยู่
พี่เก็บพี่เก็บงานดี